อัศวิน และคุณฐปณีเตชะภูริวิบูลย์และครอบครัวค่ะร่วมถ่ายภาพความประทับใจร่วมกันค่ะ ก็ขอเชิญคุณภัคพงษ์หนุนพันธ์เช่นเดียวกันนะคะลงถ่ายภาพอยู่ที่ค่ะ
บินไหนเครื่องบิน
ครับขอขอบคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงนะครับผม ลำดับถัดไปนะครับผมขอเรียนเชิญเพิ่มเติมครับคุณเทพชัยหยองนะครับ คุณแพรปัจฉิมานนท์ครับผมคุณประสงค์เลิศรัตนวิสุทธิ์คุณอรอ่อนครับผมและคุณถาปณีเกียรติศรีชัยครับผมขอเรียนเชิญครับผม
บ๊ายบาย กลับแล้วเหรอ บ๊ายบาย ไปอ่ะ
ค่ะถัดไปนะคะเป็นผู้หนูดีวันสามเรสค่ะ คุณเป๊กผลิตโชคอายนบุตรค่ะ คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศคุณซอฟตองรัศยาพานิวงศ์นะคะ แล้วก็คุณแอนนาสัญญาเพียรค่ะ